วันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับบทเรียนคำสอนนะคะวันนี้แม่ลดานำเรื่องการเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะคะ พระเจ้านั้นรักเราห่วงใยเรานะคะพระวจนะของพระเจ้า1เปโตรบทที่5ข้อ7บอกว่าจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายนี่ พระเจ้านั้นห่วงใยเราทุกคนนะคะห่วงใยเรารักเรา สนใจชีวิตของเราสนใจเรื่องการกินอยู่การดำเนินชีวิตแต่ละวันนะคะนี่คือความห่วงใยของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราทุกคนนะคะ แล้วพระองค์นั้น ก็ปรารถนาที่จะให้เรานั้นมีความห่วงใยซึ่งกันและกันด้วยนะคะพระประสงค์ของพระเจ้านั้นต้องการให้เรานั้นห่วงใยกันนะคะพะวงกันนะคะช่วยเหลือกันเนี่ยนี่คือที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นนะคะเพราะว่าถ้าเรานั้นจะห่วงใยพี่น้องเราจะห่วงใยอย่างไรเราก็ต้องมองไปที่พระเจ้าอาเมนไหมคะว่าพระเจ้านั้นรักเราพระองค์ห่วงใยเราพระองค์ต้องการให้เรานั้นมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่จำเริญขึ้นนะคะนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อพวกเรานะคะทีนี้การเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนั้นนะคะเรานั้นสามารถแสดงออกเป็นท่าทีเพื่อให้พี่น้องนั้นได้รับรู้สัมผัสได้ต้องมีการแสดงออกนะคะไม่ใช่ว่าเก็บไว้ภายใน ฉันรักอยู่พี่น้องฉันก็รักอยู่แต่ฉันอยู่เฉยๆพี่น้องก็ไม่รู้ว่าเราห่วงใยพี่น้องนะคะต่อไปนี้เราก็ต้องแตะนะคะต้องพูดต้องแสดงออกนะคะมีท่าที 4ประการในวันนี้นะคะการเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะคะมี ทั้งหมด4ท่าทีที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นบอกอะไรเราสอนอะไรเราในวันนี้นะคะประการที่1ท่าทีของการรู้ว่าเราไม่สามารถดำเนินชีวิตโดยลำพังได้แต่เราต้องการพี่น้องคริสเตียน อาเมนไหมคะ คริสเตียนนั้นจะอยู่คนเดียวไม่ได้นอกจากเราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วเราต้องมีความสัมพันธ์กับพี่น้องด้วยนะคะเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้โดยชีวิตเรานั้นเติบโตได้เจริญรุ่งเรือง มีพระพรทุกอย่างไม่คนที่อยู่คนเดียวนั้น ชีวิตจะไม่สามารถเติบโตได้เลยเพราะว่าชีวิตของเรานั้นจะเรียนรู้เติบโตได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นอยู่ ในคริสตจักรอยู่ร่วมกับพี่น้องเป็นกลุ่มนะคะ เราถึงจะเติบโตได้นะคะ เพราะว่าพระเจ้าจะสร้างเรา พระเจ้าจะอวยพรเรา พระเจ้าจะทำสิ่งต่างๆในชีวิตของเรานั้นผ่านคริสตจักร พระองค์จะทำงานผ่านคริสตจักรนะคะ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับการสอน การเรียนรู้ การปรับปรุงแก้ไขผ่านคริสตจักรนะคะ ชีวิตของเราแต่ละคนนี่แหละค่ะ จะช่วยสอนกัน จะเสริมสร้างกันนะคะ เสริมสร้างกันจนกว่าเรานั้นจะสมบูรณ์ในพระคริสต์นะ เรามาดูในพระวจนะนะคะ 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 21 และตาจะว่าแก่มือว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ หรือศีรษะจะว่าแก่เท้าว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ เห็นไหมคะ พระวจนะของพระเจ้ากำลังบอกเราว่าเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ เราจะบอกว่าเราไม่ต้องการพี่น้อง หรือพระวจนะกำลังเปรียบเทียบอวัยวะของเราในร่างกาย อวัยวะในร่างกายของเราประกอบด้วยอะไรบ้างคะพี่น้อง มีศีรษะ มีหู มีตา มีจมูก มีปาก มีมือ มีเท้า นะคะ และสิ่งเล็กๆอีกมากมาย ใช่ไหมคะ ขนคิ้ว ขนตา เล็บมือ เล็บเท้า นะคะ ขนจมูกนะ หลายอย่างที่มารวมกันนะคะ เป็นอวัยวะนะคะ เป็นอวัยวะในร่างกายของเรา เราก็เหมือนกัน พระเจ้าก็เปรียบเทียบเรานั้นเป็นเหมือนอวัยวะของกันและกัน และเป็นพระกายของพระคริสต์ เรามีศีรษะคือพระคริสต์ แล้วเราทุกคนนั้นก็เป็นอวัยวะของพระองค์ นะคะ นี่คือที่พระเจ้าเปรียบเทียบให้เรามองเห็นภาพนะคะว่าตาจะบอกมือว่าเราไม่ต้องการเจ้าไม่ได้ เพราะว่ามือก็สำคัญใช่ไหมคะ มือก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก มือนี้มีหน้าที่ทำอะไรคะ หยิบจับได้ สมมุติว่าจะมีฝุ่นมาเข้าตาเรา เราก็ปกป้องตาเราได้ เนี่ยมีขนตา ขนตาก็จะหลับลงใช่ไหมคะ มือนี้ก็จะป้องแดดนะคะ ไม่ให้แดดนี้ส่องหน้าเรา และมือก็ หยิบจับอาหารเข้าปากใช่ไหมคะ เนี่ยมือก็สำคัญ สำคัญมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตาจะบอกว่าไม่ต้องการมือก็ไม่ได้ เหมือนกับเราทุกคนนี่แหละ เราจะบอกว่าคนนี้เราไม่ต้องการไม่ได้ เพราะว่าทุกคนสำคัญหมดนะคะ ขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้เลย ในพระกายของพระเจ้านั้น พี่น้องทุกคนนั้นล้วนสำคัญนะคะ ศีรษะจะว่าแก่เท้าว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ พระวจนะบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าศีรษะสำคัญ ศีรษะก็มีความสำคัญ แต่เท้าก็มีความสำคัญ คือความสำคัญไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ เท้าก็มีความสำคัญนะคะ สามารถพยุงร่างกายขึ้นมานั่งได้ยืนได้ เท้าพาไป ในที่ต่างๆได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าจะไม่มีศีรษะเลยก็ไม่ได้ศีรษะก็สำคัญมากนะล้วนแล้วทุกอย่างที่เป็นอวัยวะนั้นไม่ว่าจะเป็นอวัยวะในร่างกายของเราหรืออวัยวะในพระกายของพระคริสต์ล้วนสำคัญอาเมนไหมคะ สำคัญมากเลยนะคะทุกอวัยวะมีคุณค่านะคะเมื่อมารวมกันแม้ว่าอวัยวะเล็กๆก็ตามนะคะก็จะสำคัญเหมือนกันขาดไม่ได้ ทุกอวัยวะนั้นจะช่วยเสริมสร้างซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันและกันนะคะ อย่างเล็บเนี่ยเล็กๆนอกจากจะประดับให้นิ้วสวยแล้วก็ยังสามารถใช้เวลาสระผมก็เกาศีรษะได้ใช่ไหมคะเกาศีรษะได้เผื่อเราคันผิวหนังเราก็ลูบหรือเกาได้นี่คือประโยชน์ของอวัยวะเล็กๆขนจมูกมีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ
ทำเพื่อทำอะไรคะ
กรองฝุ่นละออง
กรองฝุ่นละอองเห็นไหมคะเขามีคุณค่ามากใช่ไหมคะเขาจะกรองฝุ่นละอองไม่ให้ฝุ่นละอองนั้นเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยอวัยวะเล็กๆในร่างกายของเราสำคัญมากนะคะแต่ละอวัยวะนั้นจะสำคัญแตกต่างกันขาดอย่างหนึ่งอย่างใดก็ไม่ได้อาเมนนะคะนี่คือการที่พระวจนะกำลังสอนเราบอกว่าการเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน เหมือนกับที่เราทุกคนนั้นเป็นอวัยวะของพระเยซูคริสต์เป็นอวัยวะของพระคริสต์เราก็จะห่วงใยกัน ช่วยเหลือกันถามทุกสุขกันนะคะสามารถช่วยเหลือกันได้เราก็ต้องช่วยเหลือกันอาเมนไหมคะอย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องได้ก็คืออะไรคะคำอธิษฐานคำหนุนใจใช่ไหมคะนี่แหละคือการเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะคะเราจะไม่เกลียดชังพี่น้องเราจะไม่อิจฉาพี่น้องไม่นินทาพี่น้องอาเมนไหมคะ แม้เรารู้ว่าพี่น้องนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ ส่วนมากมนุษย์นั้นจะรักกัน ห่วงใยกันก็ต่อเมื่อสมบูรณ์ใช่ไหมคะความสมบูรณ์ดีพร้อมทุกอย่างไม่มีที่ติเขาก็จะรักเขาก็จะห่วงใยแต่ในความรักของพวกเราอยู่ในพระคริสต์นี้เรารู้ว่าทุกคนนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตกำลังยอมให้ไฟพระวิญญาณพระเจ้านั้นทำงานแก้ไขชีวิตของเราอาเมนไหมคะทุกคนนั้นปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นปรารถนาที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะคะเนี่ยเราเข้าใจในส่วนนี้เราก็จะไม่ไปมองจุดด้อยจุดเสียของพี่น้องอาเมนไหมคะ ให้เราเข้าใจพี่น้องแล้วเราก็ให้กำลังใจกันช่วยเหลือกันขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับท่าทีของการรู้ว่าเราไม่สามารถดำเนินชีวิตโดยลำพังได้แต่เราต้องการพี่น้องคริสเตียนอย่างน้อยพี่น้องคริสเตียนก็จะได้อธิษฐานเผื่อเราเห็นไหมคะอธิษฐานเผื่อเราเราก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องนี่คือพระกายของพระคริสต์นะคะจะอยู่รวมกันห่วงใยกันนะคะต่อไปค่ะ เป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะคะประการที่สองท่าทีของการไม่เปรียบเทียบตัวเราเองกับผู้อื่น ให้เราสรรเสริญพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆในชีวิตผู้อื่น หมายความว่าให้เรานั้นชื่นชมยินดีให้เรานั้นยินดีด้วยนะคะกับสิ่งดีๆอยู่ในพี่น้องอาเมนไหมคะ เรานั้นจะไม่อิจฉานะคะแต่ถ้าทางโลกนั้นถ้ามีคนดีกว่าเด่นกว่านี้ก็จะอิจฉาใช่ไหมคะ แต่เราไม่เป็นแบบนั้นแล้วอันนั้นมันเป็นชีวิตเก่าชีวิตเดิมใช่ไหมคะตอนนี้เรามีชีวิตใหม่ในพระคริสต์เรานั้นจะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้ากับสิ่งดีๆที่อยู่ในพี่น้องที่อยู่ในชีวิตของพี่น้อง เราจะไม่เปรียบเทียบกันและกันนะคะแต่เรานั้นจะสรรเสริญพระเจ้าและเราจะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆของคนอื่น เห็นไหมคะคืออย่างเช่น ผู้นำนมัสการในคริสตจักรเราร้องเพลงเสียงไพเราะทำให้เรานั้นพบพระเจ้าได้ง่ายขึ้นโอ้เราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าอาเมนไหมคะเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าในสิ่งดีๆในของพี่น้องอย่างเช่นงานแต่งที่ผ่านไปเราก็ยินดีกับคู่บ่าวสาวเราดีใจด้วยใช่ไหมคะเราต้องแสดงความยินดีแสดงความสุขใจกับคนอื่นนะคะในสิ่งดีๆในชีวิตของเขานะคะเรามาดูใน1โครินธ์บทที่12ข้อ14ถึง16บอกว่าเพราะว่าร่างกายมิได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียวแต่ด้วยหลายอวัยวะถ้าเท้าจะพูดว่าเพราะข้าพเจ้ามิได้เป็นมือ ข้าพเจ้าจึงไม่ได้เป็นอวัยวะของร่างกายนั้นเท้าจะไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนั้นก็หาไม่ได้ต่อในข้อ16ถ้าหูจะพูดว่าเพราะข้าพเจ้ามิได้เป็นตาข้าพเจ้าจึงมิได้เป็นอวัยวะของร่างกายนั้นการพูดเช่นนั้นจะทำให้หูไม่เป็นอวัยวะของร่างกายก็หาไม่ได้อาเมนนะคะสำหรับพระวจนะของพระเจ้าก็ได้บอกเราสอนเรานะคะว่าเราจะไม่พูดเหมือนอย่างที่พระวจนะได้พูดนะคะว่าใช่สิฉันไม่ได้เป็นทีมนมัสการฉันไม่ได้มีส่วนในคริสตจักรหรอกประมาณนี้ใช่ไหมคะ ฉันไม่มีส่วนฉันไม่ได้เป็นคริสตจักรคือแม้จะพูดแบบนี้ก็ยังไม่ถูกต้องนะคะแต่เราทุกคนนั้นยังเป็นอวัยวะเดียว เป็นอวัยวะเดียวกันเป็นพระกายของพระคริสต์อยู่ดีนะคะเราจะไม่พูดแบบน้อยอกน้อยใจใช่ไหมคะเราจะไม่พูดแบบ คนที่ไม่เข้าใจนะคะแต่เรานั้นจะเข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราคือพระเจ้านั้นปรารถนานะคะที่จะให้เรานั้นรักกันห่วงใยกันแล้วก็ไม่เปรียบเทียบตัวเราเองกับพี่น้องนะคะทำไมไม่เปรียบเทียบก็เพราะว่าเราต่างอวัยวะเราต่างคนก็มีความสำคัญมีคุณค่าเท่ากันนะคะคุณค่าเท่ากันมีความสำคัญเท่ากันเพียงแต่จะแตกต่างกันในเรื่องของประทานในเรื่องตะลันที่พระเจ้าประทานให้เราอาเมนไหมคะ นะคะนี่แหละเราจะไม่เปรียบเทียบกันว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้คนนี้เก่งกว่าคนนี้เราไม่เปรียบเทียบแบบนั้นแต่เรานั้นจะเห็นคุณค่าของพี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะพี่น้องเข้าใจเนาะ <laughs> อาเมน <laughs> ผ่านค่ะข้อนี้ต่อไปนะคะการเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันประการที่3เรายินดีที่จะแบ่งปันความทุกข์ยากหรือความสุขกับผู้อื่นยินดีที่จะแบ่งปันความทุกข์ยากและความสุขแก่ผู้อื่นก็คือเมื่อเรามาเป็นอวัยวะเดียวกันใช่ไหมคะเราก็ต้องแบ่งปันกันนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าเรามีความทุกข์ ลำบากอาจจะขัดสนหรือเปล่าหรืออาจจะเจ็บป่วยอยู่เนี่ยเราสามารถบอกพี่น้องได้นะเราสามารถบอกพี่น้องบอกซึ่งกันและกันได้นะคะให้พี่น้องรู้ว่าเรากำลังเผชิญอะไรอยู่ให้พี่น้องช่วยเหลือเราพี่น้องก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างน้อยคำอธิษฐานนะคะหรือบางคนก็จะช่วยเหลือในด้านอื่นๆด้วยคนหนึ่งช่วยไม่ได้แต่อีกคนหนึ่งก็ช่วยได้อันนี้เราจะไม่เก็บกักไว้คนเดียวเราสามารถ บอกพี่น้องได้นะคะและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรามีความสุขเราก็จะแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้อง แบบไหนคะความสุขเราได้รับสิ่งดีเรามีความสุข เราอาจจะแบ่งปันนะคะสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้าเป็นคำสอนคำเตือนเราก็สามารถแบ่งปันได้นะคะถ้าเรามีความสุขเรามีพอกินพอใช้เราขออยากเป็นพรกับพี่น้องเราก็เป็นพรกับพี่น้องได้นะคะ หรือเรามีอย่างอื่นที่เราแบบโอ้เรามีเยอะนะเราต้องนำไปแบ่งปันพี่น้องนะคะเป็นอาหารหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะคะที่จะเป็นพรกับพี่น้องได้เราก็นำมาเป็นพรกับพี่น้องนี่คือการที่เรานั้นยินดีที่จะแบ่งปันทั้งความทุกข์ยากและความสุขด้วยอาเมนไหมคะเพราะว่าเราเป็นอวัยวะเดียวกันเป็นพี่น้องในพระคริสต์เราเป็นครอบครัวของพระเยซูคริสต์เราจะแบ่งปันนะคะทั้งสิ่งที่ สิ่งที่เราลำบากเรื่องอะไรนะคะหรือสิ่งที่เรานั้นได้รับพระพรเรามีความสุขนะคะเรามีมากเราก็แบ่งปันได้1โครินธ์บทที่12ข้อ15ถ้าเท้าจะพูดว่าเพราะข้าพเจ้ามิได้เป็นมือข้าพเจ้าจึงไม่ได้เป็นอวัยวะของร่างกายนั้นเท้าจะไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนั้นก็หาไม่ได้นะคะ ก็เปรียบเทียบให้เราได้รู้ว่าเราจะไม่เปรียบเทียบนะคะเราจะไม่ไปเปรียบเทียบว่าโอ้เราไม่เหมือนเขาเราทำไม่ได้เหมือนเขา เขาทำได้ดีกว่าเราเขาเก่งกว่าเราเราก็คงจะไม่ได้เป็นในพระกายเดียวกันอะไรก็จะเข้าใจผิดไปนะคะคือไม่ได้นะคะถ้าจะพูดแบบนั้นไม่ได้ในพระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่าเราก็ยังเป็นอวัยวะของกันและกันอยู่ดีเราจะแยกจากกันไม่ได้นะคะเราจะแยกตัวเราออกมาจากคริสตจักรไม่ได้เลยนะคะเราต้องเข้ามาอยู่รวมกัน เพราะว่าถ้าขาดเราไปพี่น้องในคริสตจักรก็คิดถึงพี่น้องในคริสตจักรก็ต้องการให้เรานั้นกลับมาเพราะว่าความเป็นห่วงเป็นใยก็มีนะหรือถ้าเราแยกออกไปแล้วก็ไม่ใช่คำตอบทำไมไม่ใช่คำตอบเพราะว่าการที่อยู่ในคริสตจักรนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าจะทำให้เรานั้นมีสันติสุขจะทำให้เรานั้นได้ทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าอาเมนไหมคะ เราจะแยกออกไปไม่ได้นะคะเราจะออกไปอยู่คนเดียวเลยอยู่คนเดียวดีกว่าไม่ยุ่งกับใครไม่ต้องให้ใครมายุ่งกับเราไม่ได้นะคะในเมื่อเรานั้นเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วพระองค์นั้นให้เรานั้นมารวมกันเป็นคริสตจักรของพระองค์นะคะ แล้วก็พระเจ้านั้นก็จะทำงานผ่านคริสตจักรเราจะได้รับทุกสิ่งผ่านทางคริสตจักรนะคะทั้งการสอนการแก้ไขการปรับปรุงพระพรนานาประการคริสตจักรนั้นจะต้องการเสริมสร้างกันและกันนะคะและก็สามารถช่วยเหลือกันและกันได้ด้วยนะคะ เราดูในพระธรรม1โครินธ์บทที่12ข้อ26ถ้าอวัยวะ1เจ็บอวัยวะทั้งหมดก็พลอยเจ็บด้วย ถ้าอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็พลอยชื่นชมยินดีด้วยเห็นไหมคะ สมมุติว่าเท้าเรานี่เดินไปสะดุดหินหัวแม่โป้งแตกเลือดไหลเจ็บใช่ไหมคะแล้วร่างกายส่วนอื่นเจ็บด้วยใช่ไหมคะร่างกายส่วนอื่นเราก็จะเจ็บด้วยนะคะปากของเราก็เจ็บจังเลยนะคะมือก็จะไปลูบคืออวัยวะส่วนอื่นก็จะมีปฏิกิริยาทันทีนี่คืออวัยวะพระกายของพระคริสต์ก็เหมือนกันนะคะถ้าเรารู้ว่าพี่น้องของเรานั้นเจ็บหมายความว่าชีวิตของเขาอาจจะตกระกำลำบากหรือเขาอาจจะได้รับอะไรที่ เจ็บปวด ผิดหวังหรือเขาป่วยอย่างนี้เราก็จะไม่สบายใจเราก็จะพลอยเป็นห่วงอธิษฐานเผื่ออยากไปหาอยากไปพบเนี่ย นี่คือภาพของคริสตจักรนะคะ แล้วก็ถ้าอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็ชื่นชมยินดีด้วย เห็นไหมคะสมมติว่าเวลามีคนทักว่าหนูพานี้ไม่เหมือนเดิมสวยขึ้นอวัยวะนี้ส่วนอื่นจะเป็นยังไงคะโอ้ชื่นชมยินดีคือออกหมดเลยนะคะจิตใจก็ เบิกบานชื่นชมยินดีใช่ไหมคะได้รับคำชมเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะคือร่างกายทุกส่วนนี้ก็จะมีปฏิกิริยาเลยนะคะถ้าได้รับเกียรติได้รับคำชมเหมือนกันนะคะกับภาพในคริสตจักรนะคะถ้าคนหนึ่งคนใดนะคะได้รับเกียรติเราก็จะยินดีด้วยเราก็จะดีอกดีใจนะคะเราไม่อิจฉาอาเมนไหมคะเราจะไม่มีวิญญาณอิจฉาหรือว่าเบะปากใส่ <laughs> นะคะไม่เบะปากใส่แต่เรานั้นยินดีด้วยจริงๆนะคะขอบคุณพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็สอนเรานะคะในเรื่องยินดีที่จะแบ่งปันความทุกข์ยากหรือความสุขกับผู้อื่นนะ อาเมนนะคะผ่านนะคะข้อนี้ขอบคุณพระเจ้าต่อไปประการสุดท้าย การเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันประการที่4ท่าทีของการใช้ความชำนาญของเราของประทานหรือความสามารถเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เรามีความสามารถอะไรคะเรารู้นะคะเรานำความสามารถของเราหรือของประทานที่เรามีนั้นไปช่วยคนอื่นก็คือช่วยพี่น้องของเรานี่แหละสามารถช่วยเขานะคะอย่างเช่นถ้าเรามีความสามารถในด้านการบริการอย่างเงี้ยเราก็จะบริการพี่น้องด้วยความรักบริการพี่น้องด้วยความห่วงใยอาเมนไหมคะ หรือถ้าเราไปอยู่ในโรงอาหารเนี่ยเราก็จะบริการพี่น้องขอบริการหน่อยค่ะ ยกอาหารให้ยกน้ำให้ นี่เป็นสิ่งที่เราถนัดมากเลยเราอยากจะปฏิบัติคนอื่นเนี่ยเราก็ทำได้นี่คือสิ่งที่เรามีนะคะบางคนอาจจะมีไม่เหมือนกันนะคะมีไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะอยากจะไปทำไปปรุงอาหารอย่างเงี้ยก็ไปทำได้นะคะบางคนมีของประทานในการเตือนสติกันก็สามารถเตือนสติได้นะคะเตือนสติกันบางคนมีของประทานในความรักความเมตตาเราก็ให้ความรักความเมตตาพี่น้องนะคะสำแดงออกนะคะมีการกระทำด้วยนะคะ เราดูใน1โครินธ์บทที่12ข้อ7การสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันพระวิญญาณนั้นจะให้เรานั้นมีของประทานทุกคนหรือตะลันที่พระเจ้าจะใส่ให้กับพวกเรานะคะเพื่อเรานั้นจะทำประโยชน์ร่วมกันอาเมนไหมคะ จะไม่มีใครสักคนฉันไม่เป็นอะไรเลยฉันขออยู่เฉยๆมีไหมคะแบบนี้ ไม่น่าจะมีนะพระเจ้าให้ทุกคนนั้นมีคุณค่าหมดแล้วก็มีของประทานมีเรื่องการชำนาญก็ได้นะคะการชำนาญหรือความสามารถต่างๆนำสิ่งที่เรามีนั่นแหละค่ะมาใช้เป็นประโยชน์กับคริสตจักรมาใช้เป็นประโยชน์กับพี่น้องอาเมนไหมคะ เราดูในโรมบทที่ 12 ข้อ 6 ถึงข้อ 8 บอกว่าและเราทุกคนมีของประทานที่ต่างกันตามพระคุณที่ได้ประทานให้แก่เราคือถ้าเป็นการเผยพระวจนะก็จงเผยตามกำลังความเชื่อนะคะถ้าเป็นการเผยพระวจนะก็เผยตามกำลังความเชื่อของเราถ้าเป็นการปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติถ้าเป็นการสั่งสอนก็จงสั่งสอนถ้าเป็นการเตือนสติก็จงเตือนสติถ้าเป็นการบริจาคก็จงให้ด้วยใจกว้างขวางผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดีอาเมนนะคะพระวจนะของพระเจ้าก็ให้เราได้เข้าใจว่าของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเรานั้นจะแตกต่างกันนะคะบางคนจะได้รับของประทานในด้านการเผยพระวจนะก็เผยพระวจนะด้วยความเชื่อ นะคะตามกำลังความเชื่อของเราไม่ไปเผยเกินขนาดนะไม่เผยนอกเหนือที่พระเจ้าให้พูดนี่คือความหมายนะคะ ถ้ามีของประทานในการปฏิบัติก็จงปฏิบัติพี่น้องปฏิบัติคริสตจักรนะคะเนี่ยทำไปนะคะเพราะว่าจะเกิดประโยชน์ในคริสตจักรเกิดประโยชน์กับพี่น้องนะคะและเกิดประโยชน์กับตัวเราด้วยทำให้เรานั้นได้ฝึกฝนชีวิตทำให้เรานั้น ทำให้เราได้ทำในสิ่งที่ได้พัฒนาในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้อาเมนไหมคะพัฒนาของประทาน ถ้ามีการเตือนสติก็จงเตือนสตินะคะถ้ามีการบริจาคก็จงบริจาคด้วยใจกว้างขวางเนี่ยพระเจ้าบอกนะคะสำหรับการครอบครองก็เป็นการบริหารจัดการเป็นการที่ดูแลจัดการงานต่างๆในคริสตจักรนะคะ การครอบครองด้วยเอาใจใส่ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยความยินดีนะคะแสดงความเมตตาด้วยความยินดีด้วยจิตใจที่ห่วงใยห่วงจิตใจที่ถ่อมต่อพี่น้องนะคะให้พี่น้องได้สัมผัสได้ว่ามีความรักความเมตตาจริงๆ อาเมนนะคะสำหรับท่าทีของการใช้ความชำนาญของประทานนะคะหรือความสามารถของเรานะคะเพื่อเป็นประโยชน์ในคริสตจักรและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องด้วยอาเมนไหมคะ นะคะแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้เข้าใจอยู่แล้วนะคะในส่วนนี้ ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าจะประทานของประทานให้กับพวกเรานั้นแตกต่างกันนะคะรับใช้พระเจ้าปฏิบัติซึ่งกันและกันงานที่เราทำนั้นจะไม่เหมือนกันแต่ทุกคนนั้นทำด้วย
ใจยินดี
มีคุณค่านะคะงานทุกคนนั้นมีคุณค่าหมดนะคะที่พระเจ้าประทานให้นั้นที่เราจะนำมาเสริมสร้างกันนำมาเพื่อเป็นประโยชน์ในคริสตจักรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องทุกคนขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับบทเรียนเรามาทวนหน่อยนะคะการเป็นห่วงเป็นใยกันมี4ประการทั้งสิ้นนะคะคือ 1
ท่าทีของการ ไม่สามารถดำเนินชีวิตโดยลำพังได้ แต่เราต้องการพี่น้องคริสเตียน
เรานั้นไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะคะเราเป็นคริสเตียนเราอย่าอยู่คนเดียวเราต้องเข้ามาอยู่ในคริสตจักรนะคะมีพี่น้องนะคะประการที่2ค่ะ
ท่าทีของการไม่เปรียบเทียบตัวเราเองกับผู้อื่น ให้เราสรรเสริญพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆในชีวิตผู้อื่น
เราจะยินดีในสิ่งดีของผู้อื่นนะคะเราจะยินดีด้วยเราจะไม่อิจฉานะคะต่อไปประการที่3
เรายินดีที่จะแบ่งปันความทุกข์ยากหรือความสุขกับผู้อื่น
เราจะไม่เก็บนะคะไม่เก็บความทุกข์ยากความลำบากของเราแต่เราสามารถบอกพี่น้องได้ให้พี่น้องช่วยเหลือเราโดยการอธิษฐานเผื่อเรานะคะหรือถ้าพี่น้องจะช่วยเรามากกว่านั้นหลายคนก็สามารถช่วยได้นะคะเราก็จะได้รับการช่วยเหลือกันและกันนะคะไม่ได้ทอดทิ้งกันแล้วก็คนที่มีความสุขก็สามารถแบ่งปันความสุขของเรานั้นกับพี่น้องได้นี่คือนะคะต่อไปประการสุดท้ายที่4
ท่าทีของการใช้ความชำนาญของเรา ของประทานหรือความสามารถเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น
นะคะขอบคุณพระเจ้าเนาะที่เรานั้นจะนำสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้านะคะไม่ว่าจะเป็นของประทานไม่ว่าจะเป็นความสามารถของเราเราจะนำมาใช้ในคริสตจักรนำมาเป็นประโยชน์กับพี่น้องอาเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนค่ะ